การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
นักกีฬาวิ่ง 100 เมตรหญิงทั้งหมดประจำที่ พร้อม เข้าที่
อัดเต็ม speed
ระวัง มาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับสูสีกันมากสูสีกันมากตอนนี้ สูสีกันมากครับ ลูสี่ครับลูสี่นำแล้วนะครับ
เราจะอัดยังไงให้เต็ม speed นะ
เธอลองคิดถึงเรื่องที่ทำให้เธอโมโหดิ โมโหสุดๆอะ
ไม่หยุดนะบอกให้หยุดไงนี่เจ้าวะนี่เอาลูกชิ้นคืนมานะไม่หยุดใช่ไหม เอาลูกชิ้นของฉันคืนมา
คุณจะบอก เฮ้ย
ขอบคุณนะจ๊ะ เก่งที่สุดเลย ฉันทำได้แล้วค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เก่งมาก
ขอแสดงความยินดีกับเกลลินนะครับลูกสี่ชนะไปแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ